ดูครับผม เอฟ ซี ครับผม กินทางปากออกทางตูดนะครับ คำหมื่นนี้จริงๆดู สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้คำหมื่นมีเมนูพิเศษแล้วครับผม เอาไม่อยู่นะครับผม ดึงไม่อยู่ครับ เห็นอยู่ตรงหน้าครับ มาดูคำหมื่นกินอาหารนะครับ วันนี้วันนี้ มี เอฟ ซี ใจดีนะครับ ส่งคะแนน มอบให้คำหมื่นนะครับผม นี่คือเมนูของคำหมื่นวันนี้นะครับผม ขอบคุณเจ้าภาพวันนี้มากๆนะครับผม ขอบคุณ พี่พัฒนะครับ ที่ส่งคะแนน ให้ พังคำหมื่นได้กินอาหารของหวานๆ ในวันนี้นะครับผมกิน สับเปลี่ยนกับ หญ้าธรรมชาตินะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินทองนะครับผม เงินไหลนองทองไหลมานะครับ เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ช่วง โควิดต้องก็ขอให้ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับผมไม่ ไม่รีรอไม่ สั่งอะไรก็ ยากนะครับผมเพราะว่าอยู่กองหญ้าอยู่อาหารอยู่กองตรงหน้านะครับ ขนาดดึงไว้ยังดึงไม่อยู่เลยนะครับ ยังต้อง รีบนะครับผมเพราะว่าเขา เห็นอาหารอร่อยๆอยู่ตรงหน้าเขาครับ เหมือนเขาเหมือนจะชอบ เหมือนจะเอาแคนตาลูปก่อนนะครับผม แคนตาลูปกับแตงไทยนะครับ เพราะว่า อร่อยนะครับดูฟังเสียงก็รู้นะครับผม แคนตาลูปกับแตงไทยนี้เป็นลูกที่พอดีคำเลยนะครับ เราเลือกเอาลูกที่พอดีคำสุกๆเหลืองๆมาให้นะครับ กินทั้งส้มด้วยนะครับ มีของหวานแล้วก็มีของ ส้มของเปรี้ยวๆเล็กน้อยนะครับอร่อยมากๆครับวันนี้ อู้กินแตงโม คำใหญ่มากครับผม เราปาดเป็นชิ้นเล็กไม่ชอบนะครับผม หยิบกินทีละสองสามชิ้นเลยนะครับ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลแทนคำหมื่นนะครับ อาหารกำลังฟินแล้วครับผมหลับตากินอีกแล้วครับ ความสุขมากๆครับน้ำก็ยังไม่ได้อาบครับผม ก่อนจะอาบน้ำเดินผ่านเห็นกองอาหาร เอาเป็นว่าคำหมื่นบอกว่า น้ำอาบทีหลังก็ได้นะครับ ขอกินก่อนแล้วกันคำหมื่นบอกอย่างนี้นะครับผม เอาไม่อยู่เลยนะครับ เราจะพาไปอาบน้ำนะครับผมแต่ว่าเห็น โต๊ะอาหารของเรา อยู่ตรงหน้าก็ น้ำเอาไว้ที่หลังดีกว่าครับ เห็นของอร่อยอร่อยอยู่ตรงหน้านี่อดใจไม่ไหวครับ คลิปนี้กินของอร่อยหลายอย่างครับผมอีกคลิปต่อไปจะเป็นของชอบของโปรดคำหมื่นเลยนะครับผมจะไป ให้อยู่ใกล้ๆอำเภอก่อนนะครับผมเพราะว่าเราจะต้อง ขึ้นห้างครับเข้าห้างเข้าโลตัสเพื่อจะ ไปหากล้วยหอมนะครับกล้วยหอมทองให้สาวคำหมื่นของเรานะครับผม มี เอฟ ซี ท่านอยากให้คำหมื่นได้กิน กล้วยหอมทองครับของอร่อยของคำหมื่นนะครับผมของชอบ แล้วก็เราพอดีเราจะมีโอกาสเข้าไปซื้อ อาหารควานด้วยครับ คำหาคำหาแคนตาลูปก่อนนะครับผม กินแคนตาลูปก่อนนะครับเพราะว่าเป็น ผลไม้ที่ยัง ไม่ได้กินบ่อยเหมือนกล้วยนะครับ เหมือนกล้วยเหมือนแตงโมแตงโมกับกล้วยนี่จะกินแทบทุกวันเลยครับ ดูครับผม เอฟ ซี ครับผมกินทางปากออกทางตูดนะครับ คำเหมือนนี้จริงๆดู สงสัยจะชอบแคนตาลูปมากครับ หยิบกินแคนตาลูปก่อน ทุกอย่างเลยนะครับ แตงโมแคนตาลูปแตงโมแคนตาลูปนะครับ กล้วยยังเหลือกองอยู่ตรงหน้าอยู่นะครับ กล้วยไม่เหมือนแถวบ้านเราครับผมเพราะว่าเป็น แถวที่ตลาดไม่ค่อยมีครับเราต้องซื้อตาม ร้านค้าย่อยนะครับก็เลยราคาก็จะ แพงหน่อยครับผมไม่ใช่ราคาส่งนะครับ เพราะว่าที่ ส่วนมากตอนนี้เขาบอกว่ากล้วย กล้วยเริ่มขาดตลาดแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มแรงแล้วนะครับ หายากมากครับแพงด้วย สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบก็มีนะครับ โอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะครับเจ้าพ่อกล้วย มีเอาส้มทิ้งด้วยนะครับผม เขี่ยทิ้ง เขี่ยส้มออกก่อนนะครับ กินของหวานๆก่อนนะครับ มีตัวเลือกเยอะก็อย่างนี้แหละครับผม หญ้าธรรมชาติก็เริ่มแห้งเหี่ยวแล้วนะครับ ช่วงนี้ เราก็ต้องพักแถวลำธาร พึ่งพา ลำธารลำห้วยนะครับ เพราะว่าหญ้าแถวลำธาร ลำห้วยนี้จะอุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าจะชุ่มฉ่ำกับน้ำนะครับ ถ้าเราจะพักกลางทุ่งนาเราก็ต้องพัก เป็นอาหารที่เป็นต้นไม้นะครับ อย่างเช่นต้นโพต้นถ่อนนะครับ ช้างก็จะได้กินต้นไม้ถ้าเราพักกลางทุ่งนะครับ ถ้าจะให้ช้างกินหญ้าเราก็ต้องพักที่เป็นลำธารนะครับผม อย่างเช่นด้านหลังของเรานี่จะเป็นลำธารนะครับ ฝั่งที่เป็นป่านะครับผม จะเป็นลำห้วยใหญ่เลยนะครับผมเราก็เอาคำเหมือนไปผูกไปมัดกินหญ้าอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ จะมีหญ้าอุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ไม่แล้งเหมือนที่ ท้องนาท้องทุ่งนะครับ ท้องทุ่งนาช่วงเวลานี้ ไม่มีอะไรเขียวๆให้ดูนะครับผมมีแต่ เหลืองๆแห้งๆเหี่ยวๆเหมือน ถ้าเอาไฟมา จุดนี้ก็คง ลุกลามเร็วมากครับเพราะแห้งแล้งมากครับช่วงนี้ เป็นความสุขของคำหมื่นอีกแล้วนะครับวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีมากๆครับผมขอบคุณ พี่พัฒนะครับขอบคุณพี่พัฒมากๆนะครับ ที่ส่งคะแนนให้พังคำหมื่นนะครับผม ได้กินของอร่อยๆในวันนี้ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วย เช่นกันนะครับที่ส่ง กำลังใจหรือส่ง คำแนะนำดีๆให้ สำหรับ ช่องพังคำหมื่นนะครับผม เป็นกำลังใจแล้วก็ส่ง แรงใจแรงเชียร์แล้วก็ คำติชมทุกคำติชม เราก็เอามาปรับปรุงและแก้ไขทำให้ ดียิ่งขึ้นไปนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกลุ่มช้างวัฒนธรรมบ้านท่าลาดของเรานะครับ แป๊บเดียวครับหมดแล้วครับ กินไวมากครับ กินเสร็จแล้วก็จะอาบน้ำ อาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวเข้าบ้านนะครับ ได้เวลา สี่โมงห้าโมงเย็นแล้วก็เตรียมตัวแล้วนะครับผม บำรุงก่อนขึ้นรถนะครับก่อนอาบน้ำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม ขอบคุณ ทุกท่านทุกคนขอบคุณเจ้าภาพวันนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังคำเหมือนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ